วันนี้เราก็อยู่ EP 2กันนะ
พอ
วันนี้
พอแล้วค่ะ
ดูเพื่อนก่อนนะ
พอแล้วค่ะ ไปนอน
ดูประจำเลยอ๋อ
ไปนอน
สองคนเหมือนเดิม วันนี้เราจะมานี่กันนะสอนทำของอุปกรณ์
เก็บไม่ต้องนะเดี๋ยวยายเก็บเอง ไม่เก็บ
เฮ้ย สร้างเตียงไม่ใช่เหรอ
เออไม่ให้กูเก็บขวดน้ำที่เปิดอะ
แป๊บนึง เอาของก่อน
ไม่เก็บเอาไปทิ้งขยะไปทิ้งขยะ ทิ้งขยะนะ
อะไร
ขยะอยู่ไหน เออทิ้งขยะขยะอยู่ไหน
ได้ไหมได้แล้ว
เออไปทิ้งขยะเลย
หมอนอะไรโอ้
มันจะไปทิ้งไหน รีโมทหาไม่เจออีกแล้ว
ถ้าไม่ทิ้งหรอกเดี๋ยวมันเดินเลย
มันไม่จะมา
ทิ้งขยะ
ลงมา
ทิ้งขยะ
ก็เป็น
ไม่ต้องไม่ใช่หน้าบ้าน
ได้เลยนะ
เอาในบ้านนี่พอ ไม่ต้องทิ้งหลังหน้าบ้านหาเรื่องอ๋อมึงอะ ทิ้งนี่ทิ้งขยะ ใส่กระถุง นี่เราบอกทิ้งขยะนี่ใส่ถุงดำนี่ใส่งี้นะคะเอาทิ้งขยะใส่งี้นะคะเออ
แบบนี้กันเลย มัน
ไม่เก็บเก็บทำไมเลอะทิ้ง
สูงสูงสูงไปเลยนะ
ทิ้ง ทิ้งใส่ถุงดำทิ้ง
สูงพอแล้ว
ไม่เก็บ
สูงเท่าไหร่ก็สูงไปเลย
เก็บเก็บไปออก
ก็ไม่รู้รอบนี้ วิ่งไปวิ่งไปชนอะไรก็ไม่รู้
ดูหารีโมทเปลี่ยนโทรทัศน์เนี่ย
ถือทำไมก็ไม่รู้เข็มฉีดยา วางอยู่ใกล้
จริงๆเลย
เก็บอย่างเดียวเก็บทั้งวัน
เก็บเอาไปทิ้งสีดำเนี่ย
เอ้ย
นี่แหละ
ไม่ใช่เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้ง
ไอออมดูตรงนั้นมีรีโมทไหม
เค้กรีโมทอยู่ไหน
นะ
มันหาแล้วมันหาไม่เจอ ซ่อนเก่งนะ